เลนามอน เลนามอนนะครับเป็นจุดเปลี่ยนของการเล่นเกม Digimon Master Online นะครับ เพราะว่า
パートナーと共に進化するデジモンだ。
ปกติแล้วการเล่นเกม Digimon Master Online เนี่ยมีแค่ตีตีตีแล้วก็ตีอย่างเดียว แต่เลนามอนตัวนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของสาย support ด้วยนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับเลนามอนเนี่ยมีวิวัฒนาการร่างประมาณนี้นะ
パートナーと共に進化するデジモンだ。
มีร่างเลนามอนนะครับ มีคิวบีมอนนะครับ มีทาโอมอนนะครับ มีซาคุยามอนนะครับ ผมจะพูดถึงซาคุยามอนก่อนนะครับซาคุยามอนธรรมดา
進化。
เดิมทีนะครับร่างนี้ มาตั้งนานแล้วนะครับหลายปีมากแล้วนะ อยู่ในระดับ 2S นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดาทั่วไปที่มีแค่พลังโจมตี 2 skill นะครับ แต่หลังจากสักพักหนึ่งที่มี map Digimon Tamer เข้ามานะครับ map D-Reaper ก็เลยทำ awake ของตัวเอกภาคนั้นนะครับ ก็จะเป็นสกุยามอนตัวนี้นะทำ awake ขึ้นมานะครับ จากระดับ 2S นะครับ ก็กลายเป็น 3S ตัวนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ว่า ไม่ใช่แค่เพียงดิจิมอนที่ตีได้เท่านั้นนะครับ แต่เป็นดิจิมอนที่ support ได้ด้วยนะ ซึ่งจะช่วยเหลือกับปาร์ตี้ได้อย่างดีเลย ถึงแม้ว่า ความนิยมของการเล่นตัวนี้อาจจะยังไม่มากนะครับ เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้เก่งมากขนาดนั้น แต่เราก็มาดูกันก่อนว่าจุดเริ่มต้นของการ support ตัวนี้เนี่ย มันเป็นอย่างไรนะครับตัวนี้นะเลนามอนหรือ ซาคุยามอน Awaken นะครับ Awaken เนี่ยเป็นการ ปรับสมดุลแล้วก็ awake ตัวขึ้นมาใหม่นะครับ รวมถึงความเก่งกาจอะไรต่างๆด้วยนะ stat ก็ 2 3S แล้วนะครับ พลังโจมตีก็เพิ่มขึ้นมาเลือดก็เพิ่มขึ้นมา skill จากมี 2 skill ก็กลายเป็น 3 skill ขึ้นมานะครับ โดย F1 อิซึนะ F2 โกงไกมันดาระเนี่ย ส่วน F3 เนี่ยที่เพิ่มเข้ามานะครับเป็นฮิกะริโนะมันดาระนะครับ skill นี้เนี่ยจะช่วย support เพื่อนและคนในปาร์ตี้นะครับ มี cooldown ถึง 4 นาทีด้วยกันคือนานมากๆ แต่มาดูกันก่อนนะครับว่า skill มันเป็นอย่างไรนะครับ Skill มันเป็นการแบบนี้นะครับ เราก็จะมี buff พิเศษมันดาระ ระยะเวลาส่งผลของ buff เนี่ย 4 นาทีด้วยกันนะครับ พลังโจมตี skill เพิ่มขึ้น 10% พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 300 นะครับ อันนี้ให้กับทุกคนในปาร์ตี้เลยด้วยซ้ำนะครับ มี 4 คนก็เอาไปเลย 4 อัน 4 ตัวเลยนะครับ 4 อันนะครับ skill นี้ก็ช่วยเพิ่ม damage ในการโจมตีลงปาร์ตี้นะ ส่วนตัวของมันเองก็สามารถ ใช้ damage ได้เหมือนกันนะครับ เราไปดู action ของมันเลยดีกว่านะครับ ว่าเวลาเราใช้มันในการ ลงดันเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง buff ไปแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู action ต่อสู้ของเขาด้วยนะครับ แล้วก็ดู damage ของเขานะครับ จากตารางตรงนี้นะครับ จากการทำ buff เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกอะไรต่างๆนะครับ เราก็ใส่ Memory Skill เพิ่มเข้าได้นะ ซึ่ง Memory Skill การเอาตัวรอดเนี่ย ผมก็จะใส่ Tree of Life นะครับ เป็นการเพิ่มเลือดตัวเอง แต่ว่า Mem Chip ไม่พอไปซื้อ Mem ก่อนนะครับ โอ้ทำไมผมลืมได้ไงเนี้ยกลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วเราซื้อ Mem Chip เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะใส่ Memory Skill เสริมไปใส่เพื่อเอาตัวรอดนะครับ ก็คือ Tree of Life นะครับ เพิ่มหลอดเลือดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ Memory Skill ป้องกัน เราใช้ป้องกันแห่งความมืดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นธาตุความมืดนะ ป้องกันแห่งความมืดเนี่ยก็ช่วยลดความเสียหายอีก 15% นะครับ ก็จะโดนเบาลงนะครับ ก็ลองไปดูว่าน้องทำ damage ได้อย่างไรนะครับ ตอนนี้เราใส่ อุปกรณ์ทั้งอย่างนะครับ support สาย Data นะครับ แล้วก็ดันที่เราลงเป็นดันวัคซีนนะครับก็เป็นการชนะตังค์ด้วยนะครับไป ปึ๊บ เราจะ skill ทุก skill นะครับ แอนิเมชัน skill ก็ ใช้ได้นะครับใช้ได้แล้วก็ skill cooldown ไม่นานมากนะครับ แต่ความแรงก็คือด้วยความที่เขาไม่มี skill burst เนาะมันเป็นกึ่งตีกึ่ง sup นะครับก็จะมีแค่2 skill ที่ damage ประมาณนี้นะจริง skill สามารถ up ความแรงได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแนะนำว่าไม่ต้อง up หรอกนะครับตัวนี้ก็ ใช้ได้เท่าที่ใช้ได้ไปก่อนนะครับอ่ะเพราะปกติตัวนี้เนี่ยจะลงเป็นปาร์ตี้อยู่แล้วนะครับ ไปตีตัวต่อกันต่อไปเลยนะครับว่าจะรอดไหมครับ ผ่านมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น 3S นะครับแล้วมี Passive นะครับปกติ Digimon 3S 3S บวกแล้วก็ U เนี่ยจะมี Passive นะครับสาย Data เนี่ยเพิ่มพลังโจมตี 5% แล้วก็ ความมืดก็เพิ่มความพลังโจมตีอีกนะครับมาดูตัวบอสที่มันยากสุดๆตัวนี้กัน ป๊าบ ตัวนี้เราต้องหลบ skill นะครับ ระวังนะครับระวัง ระวังเราจะโดนเผาไหม้ แต่ว่า damage เราทันนะครับก็ไม่โดนเนี่ยไม่โดนไม่โดนนะครับเรากลัวโดนเผาไหม้ skill สะท้อนมากตัวโนคนนี้เนี่ยเพราะว่าจะโดนสะท้อนเนี่ยเราตายได้เลยนะมาดูตัวสุดท้ายนะครับซูเซมอนตัวนี้เราแพ้ทางเนี่ยแต่ว่า buff เราจะหมดแล้วนะครับ4 นาทีไปเร็วเหมือนกันนะครับมันดารานะครับแต่ว่าเติมได้เติมได้เรื่อยๆเติมได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้ passive ทำงานนะครับสาย Data เพิ่มพลังโจมตีมา พอสมควรแล้วนะครับพลังโจมตีสปูริมอนชินก็เพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับด้วย passive นะครับตอนนี้เราโดนเผาแล้วนะครับ เราต้องยอมรับโดนเผาไปเนี่ยตัวนี้ จะโดนท่าหมอกพิษมรณะหรือเปล่านะครับมาดูกัน ไม่โดนหมอกพิษนะครับแต่โดนใบนะครับ โดนใบครับโดนใบครับ แต่ก็ผ่านมาได้นะครับผ่านมาได้แต่ว่าหนักหนาสาหัสนะครับในการโซโล่นะคือมันก็ไม่ได้สามารถจะโซโล่ได้ขนาดนะครับแต่ว่าก็มีความสามารถพิเศษอยู่นะสำหรับจุดเด่นของตัวนี้นะเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสาย support กึ่ง damage นะครับเดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ยมาดูกันครับ